าสวัสดีครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับทองพ้าก็เปิดดีนะครับแต่มีหมอกมีเมฆย,ยือมากไม่เปิดมากครับแต่ก็มีแดด,ะค,ะดครับสาสงครับมองคุงเทป อากาศเป็นเจ้าไหนคะเมื่อวาเห็นตัวกอเมื่อนี้เต็มใบตัวค่ะไม่ค่ะลูกเมืองกว่าน้อยหาตรงไมกก่บ่มใครมีคันี้มีแต่ตึกมีแต่บ้านเด็ดตึกมีก็มีตรงสวนสาธารณะนันมันแคนไหนสวนกลาง ตามกันท่านนลยสวนอาณาทั้รหลายในยๆมีหวานน้ำปลาแหี่มีน้องน้ำแหย่บางคนก็เป็นแม่น้ำเจ้าพระยาคราบนันผ่านหงหมาอๆนะในท่นนี้นอันนี้ก็เป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับเมืองกรุงเทพสวยงามมากครับผม ต้นไม้ครับแต่ไม่เจอเลยครับนี่ครับท่านีีบ้านนี้อะไรก็นี่หน่อยก็มีอยต้นไม้น้อยกว่าตึกน้อยกว่าบ้านนะครับมีแต่ตึกมีแต่คอนโดขึ้นเป็นภูเขาเลยครับสวยงามมากจริงๆแดดแรงมากครับบอนนี้ แต่เปเป้งอย่างนี้เดียวก็ฝนตกมั่งครับดูความสวยของเมืองกรุงเทพครับผมโดยความหังนดีของเมืองกรุงเทพครับร้อยจะเหวัครับมาถ่ายคลิปยาวคระนะับนี่งแีมีเีครับนะยฮงเพื่อน,น,นอย สุขชากก็เป e. ็นแบบนีเพาเหยมันได้น้ำมนมึงไต่เขาไต่เขามีเดียมานนะเหี้ยมไต่เขาดีๆขันเจ้าเคยก็เหี้ไต่เขาแทงไต่เขากันก็เห็้ยมกันแทงในนาะหลบพ่อหอมกันคยพี่น้องเจ้าคือพี่น้องไต่หลวงส้มาเนะคานหย ผมเช้เจนนั้นแน่พอนใยเขาหายสู่มีน้องเจ้าเครือก็ขอมเลยขยโยพอัมไตนนำเป็นได้มันเขายังเห็น,น,นยไร้นแน่มีน้องเจ้าเครือก็เกี่ยก็าชาบได้เลยถังเรียกสูบหอมหอมกันแน่เปี่มมันขยาวมาคาแล้มาหอมองมคาแล้ ของเจ้าคือถามง่้ก็นดาครับเหมือนซุ้คา